สวัสดีครับ วันนี้ก็ถือโอกาส แวะมาไหว้พระทำบุญที่วัดเล็กๆวัดนี้ครับ วัดหมื่นเงินกอง วันนี้ผมถือโอกาสแวะมาไหว้ พระทำบุญ สะสมบุญปีละประมาณ2ครั้งนะครับ ครับก็ได้มีโอกาสเข้ามาในโบสถ์นะครับ ก่อนที่จะไหว้พระทำบุญ ผมเองก็ถือโอกาส ลองเสี่ยง CMC ในวันนี้ดูซึ่งเป็นวันอาทิตย์ ที่ 16 มกราคม 2565 จะได้เลขใบ CMC อะไร ต้องติดตามนะครับ โอมเพียง ลองดูนะครับว่าผมจะได้ใบ เสี่ยง CMC หมายเลขอะไร ถือว่าเป็นเลขที่ จะบ่งบอกอนาคตในรอบต่อไปนะครับ ได้เลขใบที่ 22 สาธุ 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 มีเวลาเข้าวัดทำบุญกันนะครับทุกท่าน ร่วมบุญตามกำลังของเรา ตามศรัทธาที่เรามีให้กับวัดวาอาราม บุญจะได้สะสม บุญจะได้มีต่อเนื่อง และบุญจะเป็นบุญของเราตลอดไป ก่อนจะกลับผมก็ขอพาทุกท่านชมความสวยงาม ของวัดเล็กๆ บนถนน3ล้าน พระสิงห์ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ มีโอกาส แวะเข้ามาไหว้พระทำบุญ สะสมบุญให้กับตัวเองนะครับ ที่วัดนี้ วัดหมื่นเงินกอง วัดเล็กๆ สงบ เงียบ สะอาด ขอบุญมาฝากทุกๆท่านที่ชมวิดีโอชุดนี้ สาธุ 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 แล้วพบกับวัดใหม่ วัด ต่อไปใน EP ต่อไปจากใจแตงเชียงใหม่ ขอบคุณครับ